ดีขึ้นตามลำดับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ความดันน่ะยังไม่ลดลง ความดันความดันในโลหิตไม่ใช่นะคะความดันทุรังสูง
ไม่เขามีแต่ความดันทุเรียนไม่ใช่เหรอ ความดันทุเรียน
ความดันทุเรียน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งชวนเข้ามามาถึงกินเลย
อ๋อ
อ้าวแล้วไม่ให้ลูกตั้งตัว
ยังยังใช่ครับแม่ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยเนี่ยเขากินก่อนเลยเนี่ยก็เลยรอให้รอให้พ่อกินก่อนเดี๋ยวหนูกินต่อครับแม่
อ้าวให้ดู เดี๋ยวดูกับข้าวก่อน
ใช่ครับนี่โอ้โหน่ากินมากแม่
อันนี้อันนี้ปลาส้มนะ อืม
อ
อืมื
ม
พริกน้ำปลานี่สั่งตรงมาจากเมียนมานะฮะ
อืม
อื้อหือ
โอ้โห
ทำไมต้องสะดุ้งด้วยเอ้าพริกน้ำปลา
ถ้า
อะไรอะไรอะไร
ก็สั่งมาจากเมียนมา
ไม่ใช่
ขำอะไร
ถ้าสั่งไกลขนาดนั้นอ่ะ อย่าสั่งเลย
ไม่ใช่เขาเป็นคนปรุงเขาเป็นคนทำเองไง
อ๋อ
อืม ลูกก็ไม่ได้ตั้งตัวแต่พ่อน่ะเอาละ
ไม่
เนี่ยถุงยาอยู่ข้างนะคะถุงยา
โอ้โ
อืม
พากลับจากโรงพยาบาล
ห
ของหวานก่อนแล้วค่อยยาครับแม่
ใช่ใช่ใช่
อืม
พอกินข้าวก่อนแล้วก็ยาเอ้ยของหวานแล้วค่อยมายาสุดท้ายครับ
ใช่ใช่
ก่อนนอน
ใช่ ดื้อไหมถามดิดื้อไหม
มากครับ
น้องมิก
อืม
ตกลงพ่อกระดูกเขาหักกี่ซี่เนี่ย ทีแรกว่าสามเนี่ย
อืม
เป็นห้าหกแล้วนะพี่แจ้ง
เป็นห้าหกเลยเหรอ
ครับผม
ว้ายตายแล้วไม่เคยดูแลตัวเองเลย
อันนี้หนูผมไม่เกี่ยวนะครับทุกคนเห็นใช่ไหมผมไม่เกี่ยว
อันนี้ใครโทรมา
<laughs> ผมไม่เกี่ยว
เอ้ยโอ้โห มีคนโทรมาแล้วน้องมิก
ไม่ใช่ไม่ใช่อะใครอ่ะ
อืม
อืม
ไมไมครับไมเคิลลี
อ๋อ มาก็เรียน
ไมเคิลลีครับ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้ว
ไมเคิลลี ศิลปินผมเองครับศิลปินผม
แหม อ๋อเหรอ
ศิลปินแรปเปอร์ในค่ายผมนะครับเด็กปั้นผมเองครับ
แม่โทรศัพท์พี่แจ้งทำไมแบบ ไฮเทคมากเลยแบบ
ผมเป็นคนขอมาจากแม่เองนะครับ
ไม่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  อ๋อ
iPhone นะครับผม <laughs> ผมขอแม่บอกว่าอยากให้อยากให้พี่แจ้งใช้ iPhone จะได้ติดต่อเห็นภาพอะไรเวลามีปัญหาหรือเกิดเหตุการณ์อะไรจะได้เห็นชัดหมดทุกอย่างจะได้รู้เหตุการณ์
ใช่ใช่ใช่
เป็นห่วงตรงนั้นมากครับ
แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากนะเพราะว่าพ่อแข็งแรงขึ้นเยอะเลย
ใช
ใช่ครับเขามีความสุข
่
นะ
คนเดียวกับการกินนะครับนึกว่าจะมาคุยกันก่อนเขากินก่อนเลยเนี่ย
เออดู
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันทุ่มครึ่งนะพอมาถึงเขากินเลยผมนึกว่าจะคุยก่อนนะผมตั้งตัวไม่ทันเลย
คุณวง
น้องมิกพี่ว่าพ่อเขาดูหนังจีนเยอะนะเขากินตะเกียบแบบน่าอร่อย
อะไรนะ คุณวงอะไรนะ
คุณวง
วงคม
คุณวงคม
คุณวงคมบริการไง
อืม อืม
มา
อืมเขาไม่สนแล้วครับแม่เออ
แมบ แมบเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่กินนะแม่เดี๋ยวเขางอนนะแม่ พ่องอนนะครับแม่
ดูจปร
แบบร้อยล้าน
พี่แจ้ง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 
ใช่ไหม
แม่พูดได้คนเดียวนะพี่แจ้ง
ไม่ใช่ก็พูดบอกบอกแม่ก็ถึงเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาร้อยล้านนะใครทำแบบเขาได้อะ อันนี้พี่พูดส่วนตัว
หมายถึงอะไรร้อยล้านครับ
มึงอย่ามายอกัน
อะไรร้อยล้านหมายถึงอะไรเคลียร์ด้วยเดี๋ยวเขารู้หมด
มูลค่าของพ่อ
อืม
ร้อยล้านนะ
มูลมูลค่าสำหรับหนูของพ่อเปรียบเทียบไม่ได้เลยพ่อดาว
ไม่ถ้าพ่อโดนไซยาไนด์ไปอ่ะร้อยล้านเลยนะ
อันนี้พี่แจ้งสอนหนูเหรอพี่แจ้งสอนหนู
โอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ไม่ไม่แจ้งแจ้ง
พี่แจ้งสอนหนูเหรอ
ไม่ได้แจ้งแจ้งบอกแม่หรือหรือว่าบอกน้องมิก
พี่
พ่อรู้
พี่แจ้งเสียมผมครับดูนะครับ
ได้ห่าแล้ว
พี่แจ้งเสียมผมครับ
เขาเลยรู้หมดเลยทีนี้กู
พี่แจ้งเสียมผม
เอางี้ดีกว่าคุณพ่อ
คิดอยู่แล้ว
ไซยาไนด์พี่แจ้งคิดยังไงหนูถามหน่อย
ไปไปชยามิตรชัยดีกว่าไทยรัฐทีวี
คุณวงคมครับเช็ดเช็ดปากก่อนครับแป๊บนึงครับคุณวงคมครับข้าวติดแขนด้วยครับ
วงคม วงคม เออโอ้ย
โอ้พ่อ
ดู
อ๋อ
น้องมิกอันนี้พ่อนะลูกหรือว่าหนูเลี้ยงน้องอยู่
ครับ พ่อครับหนูดูแลพ่อครับแม่
อ๋อพ่อใช่ไหมไม่ใช่น้องนะ
ครับผม ไม่ครับพ่อครับพ่อแต่
น้องหม่ำ
ไม่ครับพ่อหม่ำครับแต่บอกหนูนิดนึงแม่ถ้าเข้ามาแล้วกินเลยหนูเตรียมตัวไม่ทันครับ ใช่เข้ามาตกใจเลย
ยังไม่ได้กินเลย มึงหัวอย่างบักแจ้ง
ของหวานต่อนะครับพ่อนี่มีของหวานต่อนะครับ แล้วก็ของหวานเสร็จปุ๊บพอย่อยแล้วก็กินยาก่อนนอนนะครับนี่แหละครับ
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรคะนี่อันนี้เขาเรียกว่า
เต้าส่วนใช่ไหมครับ
ไม่ตอบกินอย่างเดียว
ใช่ ใช่น้องมิกเต้าส่วน
เต้าส่วนเต้าส่วนครับ
อะไรนะลูก เคยกินว่าเจ้าหนึ่งเต่าส่วน
ไม่เคยครับแต่ว่าพ่อกินเลยรู้ครับพูด
ใช่
เขาเขาเขางอน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเอฟ
อะไรแม่ทำไมเขาไม่พูด
โฟร์ นี่น้องมิกรู้ไหมถ้าเป็น เอฟ โฟร์
อะไรเอฟโอ
เต้าเหมียงซื่อ
ไว้ เรื่องของมึงมาเนี่ย
แม่แม่หนูไม่อยากคุยแม่ไม่ไม่เกี่ยวกับหนูแม่ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิวิ่งได้ไหมอ่ะถ่ายถ่ายก่อนอ่ะ
อืมของหวานเทเทอะไรครับพ่อ
อื ม
เต้าส่วนเทอะไรปลาท่อง
นี
ปลาท่อง
่
ปลาท่องโก
โอ
พ่อ้พ่อพ่อบอกว่าไม่ต้องภาพเห็นอยู่แล้วครับ
อ่า
พ่อบอกไม่ต้อง
โอ้
แจ้งนี่ของหวานมึงนะเนี่ยเนี่ย
ภาพเห็น ไม่ใช่
โอ้โ
ของมึง
แม่พริกน้ำปลาครับแม่
หไม่ใช่ครับคุณแม่
ของมึง
พริกน้ำปลาแม่
ของหวาน
อันนี้หวานชูรสอันนี้หวานชูรส
โอ้ตื่นเลยแม่ตื่นเลย
ไม่ของหวานสองคนไงนี่กูพ่อกินอันนี้ไง
โอ้
ตื่นเลยโอ้โห
โอ้โหเขากินแบบ
เราไม่กวนเขาแล้วนะคะเราไม่กวนเขาแล้วค่ะโอเค
เห็นเขามีความ ความสุขความสบายแล้วเราก็ดีใจแล้วล่ะ
เห็นไหม อืม อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะทุกคนค่ะ
ครับบ๊ายบาย
คุณพ่อ
อีพ่อมีความสุขเหรอเด้อ
อีแพรอีมอ
ครับผม
พ่อมีความสุขแล้วอีพ่อ
พ่อมีความสุขให้พ่อแม่คุณกินก่อนนะครับถ้าเข้ามาเจออย่างนี้ให้พ่อแม่คุณกินก่อนดูแลเขาก่อนแล้วเราค่อยกิน
เอาเราพูดอีสานนะให้ เราพูดภาษา
อ่าโอเค
ภาษาอีสานนี้ให้อีพ่อผมมีความสุข
บ๊ายบายก่อนสิคุณพ่อ
ให้พ่อผมมีความสุขด้วยครับ
เออเออ
เอ๊ น้องมีบอกอีสานหน่อยเด้อ
ครับครับครับโอ้เพิ่งได้